Smart News นะครับมีเช้าข่าวดีให้ติดตามกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับผู้ประกอบการสปา เพราะว่าก่อนหน้านี้มีการประกาศผลรางวัลสปาโลกครับเขามีการจัดงานกันขึ้น และพบว่าประเทศไทยของเรานั้นได้รับรางวัลด้วย เพราะเป็นประเทศที่มีการนวดสปาที่ดีที่สุดในโลกครับมูลค่าของสปาในไทยเนี่ยถ้าไม่บอกแทบไม่เชื่อนะครับว่ามูลค่ามากกว่า สามหมื่น ล้านบาท ถือเป็นการตอกย้ำนะครับว่าเอกลักษณ์ของสปาไทยนั้นในสังคมของประชาคมโลกเขามองว่าเป็นเรื่องที่ดีและเป็นเรื่องที่ต้องใช้ความสามารถและก็ทักษะเป็นพิเศษครับดังนั้นเรื่องของสปาก็ต้องมีการปรับกลยุทธ์นะครับเพื่อนำเอาเอกลักษณ์ต่างๆเนี่ยมานำเสนอให้มีการพัฒนากันมากขึ้นด้วยแต่ว่าจะเป็นอย่างไรติดตามจากรายงานครับ
การบีบนวดแบบไทยที่เน้นให้ความรู้สึกผ่อนคลาย และช่วยกระตุ้นระบบไหลเวียนของเลือดในร่างกาย ช่วยให้จิตใจผ่อนคลาย ถือเป็นบริการด้านสุขภาพที่ยังคงครองใจอยู่ในอันดับหนึ่งของอุตสาหกรรมสปา และยังคงได้รับการนิยมเพิ่มมากขึ้น จากผู้ใช้บริการทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ผู้ประกอบการธุรกิจสปา บอกว่าเสน่ห์ของการนวดแผนไทยอีกอย่างหนึ่ง ก็คือการนำพืชและสมุนไพรมาผลิตเป็นส่วนผสมของผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในธุรกิจสปา โดยมีสรรพคุณให้กลิ่นหอม ช่วยให้รู้สึกผ่อนคลาย และสรรพคุณช่วยบรรเทาอาการอันไม่พึงประสงค์ เมื่อนำมาใช้นวดเพื่อบำบัด
จริงๆแล้ว traditional ของเราเลยก็คือเป็นนวดไทย เพราะว่าการนวดของของไทยเราเนี่ยค่ะก็คือเป็นที่ขึ้นชื่ออยู่แล้ว แล้วมันเป็นเขาเรียกว่าภูมิปัญญาพื้นบ้านที่มีมานาน ซึ่งเราก็ยังดำรงคงอยู่ตรงนี้ แล้วเรามีการเขาเรียกว่าประยุกต์การใช้น้ำเข้ามาช่วยในการบำบัด เพราะอย่างตัวของน้ำเองอะค่ะน้ำก็มีคุณสมบัติในการบำบัดเรื่องความเจ็บปวดและก็ความผ่อนคลายได้ด้วย ทั้งสปาและและนวดไทยนี่ก็เพื่อการบำบัดเพื่อฟื้นฟูทั้งสภาพทั้งร่างกายจิตใจเป็นเหมือนองค์รวมอะค่ะใช่ค่ะ
การเติบโตของอุตสาหกรรมสปาของประเทศไทย มีอัตราเพิ่มสูงขึ้นทุกปี โดยมีมูลค่าตลาดปีที่ผ่านมากว่า สามหมื่นสองพัน ล้านบาท ทำให้สปาเป็นธุรกิจที่ดึงดูดนักลงทุน และกลายเป็นส่วนสำคัญในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวในปัจจุบัน ซึ่งการส่งเสริมนวัตกรรมวิถีไทย ทั้งด้านการบริการ สินค้า ตลอดจนเทคโนโลยีใหม่ๆ เป็นการยกระดับคุณภาพมาตรฐานอุตสาหกรรมสปาเพื่อสุขภาพและความงามของไทย ก้าวสู่การเป็นศูนย์กลางของธุรกิจสปาเพื่อสุขภาพและความงามของเอเชียและนานาชาติ
เราเริ่มเริ่มเก็บสถิติกันขึ้นมาเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นได้ว่าทุกๆปีเนี่ยนะครับมีการเติบโตขึ้นเป็นระดับเป็นระดับประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกๆปี ประเทศไทยนะครับ ใครก็มองอยู่แล้วว่าภาคเอกชนมีความเข้มแข็งนะครับจะเห็นได้ว่าจะมีรางวัลต่างๆมากมายที่เป็น award ที่แสดงถึงคุณภาพและมาตรฐานของความเป็นผู้ให้บริการที่มีความสามารถนะครับสิ่งเหล่านี้ทำให้โลกเนี่ยมองว่าเราเนี่ยนะครับอยู่ในระดับผู้นำนะครับเพียงแต่ว่าณวันนี้เราต้องกลับมาดูตัวเราก่อนด้วยนะครับเพราะว่ายังมีนะครับสปาหรือว่าหลายๆอย่างเนี่ยที่ยังไม่ได้อยู่ในระดับของมาตรฐานจริง
ธุรกิจสปาในปัจจุบันปรับเพิ่มรูปแบบที่หลากหลายขึ้น เพื่อตอบสนองให้ผู้ใช้บริการในทุกกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นสปานวดเพื่อสุขภาพ สปาน้ำพุร้อน และสปาเสริมความงาม และจากการจัดงานแสดงสินค้าและการประชุมสปาโลก สุขภาพและความงาม สองพันสิบห้า เพื่อผลักดันสปาไทยให้เป็นที่รู้จักและยอมรับในตลาดโลก ซึ่งภายในงานมีผู้ประกอบการธุรกิจสปาทั้งในและต่างประเทศเข้าร่วม หนึ่งร้อยสิบห้า บริษัทและมีผู้เข้าชมกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน คน คาดว่าจะมีมูลค่าการซื้อขายกว่า ห้าสิบ ล้านบาท และยอดการสั่งซื้อภายใน หนึ่ง ปีมูลค่ากว่า หกร้อย ล้านบาท สูงกว่าปีที่ผ่านมา ซึ่งการส่งเสริมภาพลักษณ์ให้อุตสาหกรรมสุขภาพ ความงามและธุรกิจสปาของไทยในครั้งนี้ จะสามารถกระตุ้นรายได้การส่งออกเพิ่มมากขึ้น ก่อนก้าวเข้าสู่การเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปลายปีนี้ อนุสรณ์ปรางทองถ่ายภาพ สุชาดาสิริคง True4U รายงาน